สวัสดีค่ะ Phonetaro Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมากินสเต็กกันค่ะ ซึ่งร้านที่เราจะมากินนะคะ ชื่อว่า Steak Mr. Danger นะคะ อยู่แถว Asakusa นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนว่า ทาง fighter นะคะเขาเลิกแข่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็หันตัวมาเปิดร้านสเต็กนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้า Mr. Danger นะคะ โอ้ look so strong นะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งร้านเขาดังมากนะ ก็คือจะมีแบบว่า นักแข่งแชมป์คนอื่นเนี่ย นักสู้คนอื่นเขาก็จะมากิน แล้วเขาก็จะแบบลายเซ็นเก็บไว้ที่ร้านเนี่ยค่ะ ซึ่งที่นั่งของทางที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีชั้น2ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เรานั่งชั้นแรกนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ติดกับที่เขาเตรียมอาหารเลยนะคะ ก็จะเห็นแบบเขาเตรียมซุปเตรียมเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบการชั่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ
はい、失礼します。ポタージュと辛口デンジャーですね。失礼いたします。
ว้าว ซุปมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซุปข้าวโพดนะคะ ดูเนื้อซุปเขานะคะ จะเป็นแบบว่าเนียนมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นซุปมะเขือเทศ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนซุป ของทางที่ร้านเองเลยนะคะ เขาก็จะมีแบบส่วนผสมเยอะมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ อันแรกก็เป็นซุปข้าวโพดนะคะ โอ้โห ควันร้อนมากเลยนะคะ อร่อยมาก แบบ มันหอมข้าวโพดมาก แล้วรสชาติก็คือ มันแบบกลมกล่อมอะค่ะ หอมอร่อย ต่อไปเราเป็นซุปของทางที่ร้านเขาทำเองนะคะ ดูเขาแบบใส่แบบเครื่องข้างในเยอะมากเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ่ม เนื้อตุ๋นนิ่ม แล้วรสชาติซุปก็คือมันกลมกล่อมแบบ มีทุกรสชาตินะคะ ทั้งเค็มเปรี้ยว หวาน แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบอร่อยอะ ซุปคือทางร้านเขา มันมีความหวานของมันฝรั่ง เขาใส่มันฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าแครอทเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ มีถั่วอะไรเงี้ย แบบ ก็ที่ร้านเขาก็จะมีซอสด้วยกัน4ซอสนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ ว้าว สเต็กของเรามาแล้วค่ะ เราสั่งออกไป2ชุดนะคะ ดูหน้าตาน่าทานมากค่ะ โอ้ ดูความร้อนนะคะ ฟองก็คือปุบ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 เลย ทุกคนอันนี้ข้าวก็คือ เลเวลธรรมดา ถ้ามัน up size ก็คือแบบใหญ่กว่านี้คือมันเยอะมากกินไม่หมด นี่ก็คือสเต็กของเรานะคะ1 ปอนด์ว้าวเราสั่งแบบ medium rare นะคะ ดูความหนึบหนับ น่ากินมากทุกคนว้าว โอเคกินกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นไซส์ 450 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ 150 กรัมนะคะ ก็คือจะมี เป็นกระเทียมแล้วก็เนยนะ อยู่ด้านบน โอเค สองอันโอเคลองกินกันเลย หน้าตาก็จะช็อกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแบบใหญ่มากจริงๆ มัน 450 กรัมเลยนะ ก็คือแบบร้อนมาก ดูควันสิ อย่างแรกนะคะ เราก็เอาเนยกับกระเทียมที่เขาให้มานะคะ คลุกเข้ากันนะคะ อันนี้เราก็จะหั่นให้ดูด้านในนะคะ ดูข้างในเขายังเป็นสีแดงอยู่นะทุกคน เพราะว่าเราสั่งไปแบบนี้นี่แหละ น่ากินหอม แดงมาก เอาชิ้นเล็กๆดีกว่า อร่อยมาก มาดิ มันอร่อยมากจริงๆทุกคน คือแบบเนื้อมันนิ่มมาก แล้วก็มันก็มีรสชาติแล้วด้วยอ่ะ แบบจริงๆไม่ต้องใช้ซอสก็ได้ค่ะ ก็คือแบบสามารถกินเปล่าๆกับข้าวได้เลย เพราะเขาก็มีเหมือนน้ำซอสมาให้แล้วอะไรเงี้ย อันซอสอันแรก
はい、
ซอสมันเข้ากับ ซอสที่สองรสชาติซอสมัน
お客様1名様です。
ซอสที่สอง
何名様ですか？ 4名様、4名様上上がれますか？
คน
800円の会計ですね。
ซอสที่สี่
お預かりします。お手洗いですか？お手洗いです。上に上がっていただくと、はい、突き当たりにございます。1番と200円でお預かりいたしますね。
ก็กินซุปไปอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก็ยังไงขอแนะนำทุกคนให้ลองมากินดูนะคะ ชื่อร้าน Steak Mr. Danger นะคะ อยู่ย่าน Asakusa ค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูของทางที่ร้านนะคะ คือเขามันมีหลายแบบนะคะ ก็คือมีทั้งสเต็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาตามกรัมเลยนะคะ แล้วก็จะมีแฮมเบอร์กด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบใครอยากกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองมากินได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีเมนูอื่นๆมากมายนะคะ ลองดูกันค่ะ ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Phonetaro Channel ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ